สวัสดีค่ะ พบกับช่องเล่าประวัติเช่นเคยค่ะ วันนี้ช่องเล่าประวัติจะมาเล่าประวัติของอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่า เจ้าของบทเพลงที่กลับมาฮิตอีกครั้งในปัจจุบันและมีคนเอามาโคเวอร์และร้องเป็นจำนวนมากนั่นคือเพลงสหายสุรา นายคฑาวุธ ทองไทย หรืออ.ไข่ เกิดเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่ตำบลลำไพร อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นศิลปินและนักร้องเพลงเพื่อชีวิตชาวไทย และเป็นนักร้องนำและผู้ก่อตั้งวงมาลีฮวนน่า เมื่อจบการศึกษาสายอาชีพที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ได้ออกจากภาคใต้ซึ่งเป็นภูมิลำเนา เพื่อมาตามหาฝันของตนเองและแสวงหาความก้าวหน้าของชีวิตที่กรุงเทพ ตามแบบคนต่างจังหวัดหรือคนบ้านนอกอื่น และได้มาศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่คณะจิตรกรรมประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จนจบการศึกษาปริญญาโทด้านศิลปะจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นนักดนตรี ได้รับความนิยมมากจากนั้นได้ไปเข้ารับราชการ เป็นอาจารย์สอนวิชาศิลปวาทเขียนแก่นักเรียนแผนกศิลปกรรม และวิชาทัศศิลป์แก่นักศึกษาด้วย ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม จนถึงปัจจุบันด้วยน้ำเสียงออกทำนองอื่นเล็กน้อย ผสมสำเนียงและคำร้องแบบปักษ์ใต้ จึงทำให้เขามีเอกลักษณ์จนติดหูผู้ฟัง เพลงที่ผู้ฟังส่วนใหญ่คุ้นเคยจนติดหูได้แก่ เรือรักกระดาษ หมาหยอกไก่ กระท่อมกัญชา พร้าว โมรา หัวใจพระฤโช ว่าวจุฬาลังและ อาวรณ์ เป็นต้นอาจารย์ไข่ ได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และได้แสดงออกโดยการขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีและให้กำลังใจผู้ชุมนุมเป็นบางครั้งบางคราว มาลีฮวนน่าเป็นคำกลายมาจากภาษาอังกฤษแปลว่า กัญชา แต่ได้ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อวงซึ่งหมายถึงการปลดปล่อยอิสรภาพจากกรอบกำบังของสังคม กรอบแห่งความคิดมาลีฮวนน่าเริ่มต้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยคฑาวุธทองไทย ที่กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ร่วมกับธงชัยรักรงค์ซึ่งเล่นดนตรีอยู่ตามผับทางภาคใต้ และสมพงษ์ศิวิโรจน์ที่กำลังศึกษาที่โรงเรียนไทยวิจิตรศิลปะ โดยสมพงษ์เป็นผู้ตั้งชื่อวง ซึ่งผันมาจากคำว่า มารีจัวน่าที่แปลว่ากัญชา ด้วยความชื่นชอบในดนตรีแนวเรเก้ ทั้งสามร่วมกันทำงานเพลงที่มีแรงขับมาจากความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อสภาพสังคม สภาพแวดล้อม เพื่อระบายความอัดอั้นอันเกิดจากความแตกต่างของวัย และปมด้อยทางสถานภาพสังคม แต่วงก็ต้องหยุดลงเพราะสมพงษ์เกิดท้อถอยกับปัญหาสังคม ทุกคนจึงจำต้องแยกย้ายกันไประยะหนึ่งต่อมาในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบเจ็ด วงมาลีฮวนน่าได้ออกอัลบั้มแรกใช้ชื่อว่า บุปผาชน บันทึกเสียงที่ห้องอัดของฮิเดกิ โมริ ย่านบางบัวทอง โดยสมพงษ์เป็นผู้ออกแบบปกอัลบั้ม ส่วนคทาวุฒิวาดภาพลายเส้นที่ปกใน และมีเชิดชัยศิริโภคา เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินสำหรับการทำเทป โดยออกวางขายแบบใต้ดิน ฝากขายตามแผงเทปต่างๆ เช่น ร้านน้องท่าพระจันทร์ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บริษัทไมล์สโตนของมโนช พุตาน ได้ชักชวนวงมาลีฮวนน่าเข้าไปร่วมงาน ทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และมีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศในปีต่อมา จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พวกเขามีอัลบั้มชุดที่สองคนเช็ดเงา และอัลบั้มชุดที่สามกลับกลาย ในอีกสองปีหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาลีฮวนน่าย้ายเข้าสังกัดดรีม เรคอร์ด ซึ่งธงชัยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยคทาวุฒิร่วมเป็นหุ้นส่วนใหญ่หนึ่ง มีอัลบั้มชุดที่สี่เพื่อนเพออกมาเป็นอัลบั้มแรก อัลบั้มชุดนี้มีที่มาจากการได้พูดคุยกับกลุ่มศิลปิน นักประพันธ์ที่หลายคนเขียนงานเพลงขึ้นมาแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้เผยแพร่ มาลีฮวนน่าจึงนำบทเพลงของพวกเขามาใส่ในอัลบั้มนี้ เพื่อที่จะได้เผยแพร่ไปในที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นมาลีฮวนน่ายังสานต่อผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พวกเขาออกอัลบั้มบันทึกการแสดงสด ระบำสยาม ซึ่งแสดงที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และตามด้วย ลมใต้ปีก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังจากอัลบั้มลมใต้ปีก สมาชิกของวงได้พักการทำงานดนตรีในนามมาลีฮวนน่าลงชั่วคราว โดยต่างคนต่างก็หันไปทำงานประจำหรืองานที่ตัวเองสนใจ คทาวุฒิทองไทย เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ทับแก้ว ธงชัยรักรงค์ ทำธุรกิจห้องอัดเสียง สมพงษ์ศิวิโรจน์ ใช้เวลากับการเขียนเพลงในปีเดียวกับที่อัลบั้มดังกล่าววางแผง มีกระแสข่าวว่าคทาวุฒิและสมพงษ์ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง อันเนื่องจากจากการจัดสรรผลประโยชน์ของค่ายเพลงที่ไม่ลงตัว แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับวงระบุว่าต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน อีกทั้งหวาดระแวงถึงขั้นกล่าวหาว่ามีการจ้างมือปืนจากภาคใต้ และจากจังหวัดชลบุรีเพื่อลอบสังหารทั้งสอง ด้านธงชัยกล่าวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่ามีบุคคลระดับผู้บริหารนำคนในครอบครัวของตนเข้าทำงาน เพื่อหวังฮุบบริษัทเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวหนึ่งอัลบั้มชุดต่อมาของวง จึงเหลือเพียงคทาวุฒิเป็นสมาชิกหลักคนเดียวจนถึงปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ